เจริญพร สำหรับเด็กๆนักเรียนเนาะ วันนี้จะพูดเฉพาะเรื่องวิธีการเขียนกระทู้ธรรม สำหรับ เด็กๆหรือผู้ใหญ่ที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นว่าจะเขียนกระทู้อย่างไร ซึ่งเหมาะสมกับคนที่ เรียนธรรมศึกษาชั้นตรีนะซึ่งยังเขียนกระทู้ไม่คล่องนะ และธรรมศึกษาชั้นโทคือวันนี้อาจจะเน้นไปที่ธรรมศึกษาชั้นโท ระดับ ประถมด้วยนะก็คือเอาสุภาษิตในระดับธรรมศึกษาชั้นโทเนี่ยมาเป็นตัวอย่างแล้วเอาข้อสอบของธรรมศึกษาชั้นโทมาด้วย ส่วนคนที่อยู่ชั้นอื่นก็สามารถจะดูได้เข้าใจหลักการแต่งกระทู้ธรรมนะ งั้นถ้าพร้อมกันแล้วก็เริ่มเลยเนาะ ลองสังเกตนะเวลาเรา เขียนกระทู้ธรรมมันก็มีคำสั่งใช่ไหม คำสั่งของแม่กองในข้อสอบเนาะก็จะบอกว่าต้องทำกี่หน้ากี่บรรทัดอะไรเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจคือแต่ละชั้นแต่ละหน้าเนี่ยแต่ละ ระดับเนี่ยจะ มีคำสั่งที่แตกต่างกันไป นะเดี๋ยวเราดูธรรมศึกษาชั้น โทเป็นหลักนะอย่างที่กล่าวข้างต้นนะว่าเขามีคำสั่งแบบไหนนะ ปัญหาวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรมธรรมศึกษาชั้นโทระดับประถมเนาะ เขาให้ ทุกโข ปาปสะอุจโย การสั่งสมบาป เท่ากับ เท่ากับสะสมทุกข์ แล้วก็มีคำอธิบายเพิ่มเติมบอก ชั้นนี้ให้แต่งกระทู้ธรรมใช่ไหม โดยอ้างสองสุภาษิต ขึ้นไปนะ คืออาจจะอ้างมากกว่านั้นก็ได้ และเป็นไงครับ และกำหนดให้มีความยาวสองหน้าเว้นบรรทัดขึ้นไปเน้นนะ สองหน้าขึ้นไปโดยเว้นบรรทัดด้วยให้เวลาสามชั่วโมง การแต่งกระทู้ก็ก็บอกว่าให้แต่งกระทู้ ให้ ใช้สุภาษิตที่กำหนดมานะเท่านั้นนะ อย่างสมเหตุสมผล ไม่เอาสุภาษิตอื่นมา ใส่เข้าไปนะ เด็กบางคนที่ไม่รู้เรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งธรรมศาสตรีปีแรกเนี่ย คือได้รับการติวมาแบบไหนนะเอาสุภาษิตไหนมาติวอย่างเงี้ย อย่างสีลังโลเกอนุตรังสมมตินะ หรืออัตตหิอัตโนนาโถเป็นเมื่อก่อนก็ได้ ก็จะใช้สุภาษิตนั้นเขียนขึ้นก่อนอันเนี้ยเป็นความสับสนเป็นความไม่เข้าใจ หรือบางคนก็ณบัดนี้ขึ้นก่อนเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องไป เน้นย้ำนิดนึงนะว่าไม่ใช่ เขาให้สุภาษิตอะไรมาตอนต้นเราก็เอาสุภาษิตนั้นมาเขียนนะเดี๋ยวเราดูตัวอย่างกัน ทีนี้ ไอ้ตัวเชื่อมก็คือสุภาษิตที่เขาให้มานะ เขาจะให้มาสามหรือเขาให้มาห้าก็แล้วแต่นะธรรมศึกษาโทเมื่อก่อนเนี่ยคือปีที่แล้วเนี่ยเขาให้ห้านะ แต่ในตัวอย่างเนี้ยให้สามมาแล้วก็เลือกสองอย่างสองอัน โดย อ้างที่มาก็คือสมดังพุทธสุภาษิตเวลา จะใส่สมดังเนี่ยสมมติเราเลือกตัวนี้ใช่ไหมทะทางมิตานิคันตติเนี่ยสมดังของมันคือ สมดังพุทธสุภาษิตที่มาในเห็นข้างล่างไหมฮะ สังยุตตนิกายสักคาถวรรค ว่า ทะทางมิตานิคันติ ผู้ให้ย่อมผูกมิตรไว้ได้ หรือถ้าอีกสุภาษิตหนึ่งขันติเนี่ยนะ สมดัง ธรรมภาษิต ที่ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ได้กล่าวไว้ว่าเนี่ยรจนาไว้ว่า รจนาเนาะเป็น สมเด็จพระสังฆราชใช่ไหม ขันติ สาหสะวารณา ความอดทนห้ามซึ่งความผุนผันไว้ได้ อีกอันหนึ่งถ้าจะอ้างก็สมดังพุทธสุภาษิตที่มาในอะไรครับ สังยุตตนิกายเขียนตามนี้เลยก็ได้นะ สังยุตตนิกายสักคาถวรรคว่า ปุญญะโจเรหิ ทูหะรัง โจรขโมยบุญใครไปไม่ได้ วันนี้ตั้งใจที่จะอธิบายวิธีการเขียนกระทู้และ จะหยิบยกกระทู้มาให้ดูว่าอ๋อถ้าสุดกระทู้หน้าตาแบบนี้เราจะ อธิบายยังไงอันนี้เห็นไหม นี่เขาแต่งอย่างนี้เลยเอาดูตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเลยนะจากสุภาษิตที่เขาให้มาก็คือ ทุกโขปาปัสสะอุจโยใช่ไหมการสั่งสมบาปนำทุกข์มาให้ เริ่มต้นก็ณบัดนี้อย่าลืมย่อหน้าด้วยนะจะได้ดูง่ายใช่ไหมและเว้นบรรทัดให้สวยงาม เต็มบรรทัดนะไม่ใช่ครึ่งบรรทัดบางทีก็กรรมการอาจจะอายุมากแล้วหรือว่าเห็นไม่ชัดอย่างเงี้ย บางทีให้เขียนครึ่งบรรทัดก็ตัวเล็กเกินไปนะเต็มบรรทัดบางคนก็เต็มเหยียดเลยนะก็อ่านยาก นิดนึงไม่ใช่สิต้องใช้คำว่า <laughs> มันก็จะแบบตัวใหญ่อ่ะเอาเอาไปว่าตัวเต็มบรรทัดแล้วสวยงามแล้วกันนะก็บัดนี้จักได้อธิบายขยายใจความแห่งกระทู้ธรรมภาษิต ที่ได้ลิขิตณเบื้องต้นพอเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและปฏิบัติสืบต่อไปอันนี้ต้อง ต้องท่องจำและฝึกเขียนให้เป็นประจำ ให้คล่องนะต่อมาก็อธิบายใช่ไหมคำว่าบาปนั้นหมายถึงอะไร อันนี้ยังไม่ได้เข้าถึงตัวสุภาษิตโดยตรงนะอธิบายตัวธรรมะก่อนบาปหมายถึงความชั่วความเลวความไม่ดี กล่าวคือการกระทำที่ ส่งให้ให้ถึงความเดือดร้อนดังนั้น ดังนั้นเนี่ยนะการสะสมบาปไอ้คำว่าดังนั้นนี่คือเข้ามาสู่สุภาษิตแล้วใช่ไหม จึงเป็นการประพฤติธรรม ฝ่าย อกุศลกรรมคือการประพฤติชั่วทางกายทางวาจาทางใจนั่นเอง ซึ่งเมื่อสะสมไปทีเล็กทีน้อยทำฝ่ายอกุศลย่อม เพิ่มจำนวนและพอกพูนจิตใจ มากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนการที่ฝนตกใส่โอ่งน้ำวันเล็กวันละน้อย แล้ววันหนึ่งก็เต็มโอ่งได้ฉะนั้น การอุปมาเช่นนี้จึงเปรียบได้กับคนที่สะสมความชั่วคือบาปโดยการทำทุกวันทุกวัน บาปก็สั่งสมทวีคูณขึ้น จนบุคคลนั้นเป็นคนที่มีจิตใจหยาบช้า ไม่จนไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอะไรถูกอะไรผิดกล่าวคือขาดปัญญาอย่างรู้บาปบุญคุณโทษ ไม่เห็นคุณค่าของคุณงามความดี กลับหลงมัวเมาในการประพฤติชั่วเมื่อความชั่วครอบงำจิตครอบงำจิตใจจนสูญสิ้นความเป็นคน ความเป็นมนุษย์แล้วนะฮะ ย่อมสามารถทำความชั่วที่หนักขึ้นได้ ถึงขั้นทำกรรมหนักๆเป็นเหตุให้ผิดกฎหมายจนเจ้าหน้าที่บ้านเมือง เข้าจับกุม ซึ่งกรรมเหล่านี้นับเป็นกรรมที่เห็นได้ทันตายังมีกรรมที่จะรับผลในอนาคต อะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะก็จะเห็นได้ว่า เขาเกริ่นนำในในตัวธรรมะก่อนอธิบายสุภาษิตแถมมีการยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นตุ่มน้ำไม่ว่าจะเป็นการได้รับผล กรรมต่างๆมี ต้องติดคุกติดตารางโดนจับกุมเป็นต้น เห็นภาพไหมฮะ ก็มีย่อหน้าสมมติเราเนื้อหามันยาวใช่ไหม เมื่อเราเห็นว่าการทำบาปนั้นเท่ากับการสะสมความทุกข์เราควรประพฤติตัวดีๆทำแต่ความถูกต้อง ดีงาม ตามทำนองคลองธรรม เห็นรักษาศีลให้บริบูรณ์เป็นต้นอย่างเงี้ยก็อ้างไป แล้วก็ เชื่อมโยงไปถึง การรักษาศีลใช่ไหม ก็พูดถึงเช่นการรักษาศีลให้บริบูรณ์ใช่ไหม ซึ่งนับเป็นการไม่ทำบาปเพราะศีลเป็นอุบายไม่ให้เราทำความชั่วนั่นเอง เมื่อเรามีศีลเราก็มีแต่ความสุข ตราบเท่าวัยชราคือ เกริ่น หรือพูดเชื่อมโยงไปยังอีกสุภาษิตหนึ่ง อันนี้สำคัญเลยนะ หลายคนก็ตกมาตายตรงนี้นะก็คือ อธิบายสุภาษิต แรกได้แต่จะเชื่อมสุภาษิตอีกอันหนึ่ง ก็ ไปไม่เป็น นะเพราะฉะนั้นก็เกริ่นไว้ก่อน หลักการสำคัญที่แนะนำง่ายๆนะคือ หนึ่ง พูดถึงตัวธรรมะก่อน แล้วก็ไปที่สุภาษิตนั้นหรือจะไปที่สุภาษิตนั้นแล้วอธิบายธรรมะเสริมแล้วก็ยกตัวอย่างใช่ไหมหลังจากนั้นก็ อธิบาย เชื่อมโยงหรือพูดเกริ่นที่จะไปแตะ หรือไป ทำให้มันเชื่อมกับอิสุภาษิตนี้ซึ่งตอนนี้เขายกตัวอย่างเรื่องการรักษาศีลใช่ไหม และให้ความสุขจนถึงชราอย่างเนี้ย พอพูดถึงตัวนี้เสร็จ ก็ อ้างเลยสมดังพุทธสุภาษิตที่มาในคัมภีร์ขุททกนิกายธรรมบทว่าสุขขังยาวชราสีลัง ศีลนำสุขมาให้ตราบเท่าชราเห็นภาพไหมฮะ แล้วก็พูดถึงศีลว่าเป็นการประพฤติทางกายทางวาจาให้เรียบร้อย หมายถึงอันนี้ก็คือพูดถึงเรื่องธรรมะก่อนใช่ไหม แล้วก็ต่อมาก็พูดถึงว่าถ้ารักษาศีลและชีวิตจะดีอย่างไรมีความสุขอย่างไร ก็พูดถึงศีลแปดศีลห้าศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นต้นอธิบายไป พอ อธิบายไป นะ ก็บอกว่าบุคคลควรฝึกตนให้มีศีลโดยการรักษาให้สมกับสถานะหรือสภาวะนะ และกำลังของตนเมื่อฝึกตนเช่นนั้นแล้วย่อมพลอยได้ได้มีคุณธรรมไปด้วยเมื่อบุคคลมีคุณธรรมชีวิตย่อมประสบความสุข อ่า ประสบความสุขใช่ไหมสมดังพุทธศาสนาสุภาษิตที่มาในขุททกนิกายธรรมบทว่าธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ก็คือ ไปแตะเรื่องการประพฤติธรรมนะพูดถึงเรื่องการประพฤติธรรมแล้วอยู่เป็นสุข เพื่อที่จะอ้างสุภาษิตได้ อ้างแล้วก็ ใส่สุภาษิตไปพร้อมคำแปลอันนี้ก็เป็นวิธีการเขียนกระทู้นะ ที่ หลายคนเข้าใจแต่บางคนก็อาจจะพลาดนะ อาจจะรู้สึกว่ายากแล้วก็ทีนี้ก็พูดถึงธรรมะว่าคืออะไรคือความดีความงาม ความจริงอะไรก็ว่าไปนะแล้วก็ หยิบยกว่าธรรมะเป็นคำสั่งสอนพุทธเจ้าอย่างนี้เป็นต้น ประพฤติธรรมคือทำอย่างไรนะ ปฏิบัติตามหลักศีลสมาธิปัญญานะแล้วแต่เราจะอธิบายไปคือคือถ้ารู้ธรรมะมากก็จะอธิบายได้ดีนะ ที่สำคัญคือพอพูดอธิบายไปเสร็จๆอาจจะยกตัวอย่างใช่ไหมและ สรุปความสรุปความคืออะไรเนื้อหาทั้งสามตอนเราพูดอะไรไว้ก็พูดสั้นๆพูดย่อให้ ผู้คนเข้าใจ นะผู้คนเข้าใจ อ่านแล้วรู้เรื่องเงี้ย ถึงตอนจบก็ สมดังเห็นไหมสองบรรทัดสุดท้ายเนี่ยสมดัง ธรรมภาษิต ที่ยกขึ้นเป็นนิเขตบทเบื้องต้นนั้นว่าเอาสุภาษิตแรกมาปิดท้ายนะแล้วก็ตอนจบก็คือมีในดังวรณามาด้วยประการฉนี้ที่สำคัญเวลาเขียนสุภาษิตให้เขียนตรง กลางนะฮะ ไม่มาเอียงข้างหน้าไม่เอียงข้างหลังนะไว้ตรงกลาง คือเว้นระยะด้านหน้ากับด้านหลังเท่าๆกันกลางหน้ากระดาษนั่นเอง อันนี้คือวิธีการเขียนกระทู้ ง่ายๆ ให้เข้าใจกัน ที่เราดูนะตอนนี้ลองดูตัว เนื้อหาของวิชานี้เนาะ จะมีสุภาษิตใช่ไหมหมวดคบหาอย่างเงี้ย พอเราพูดถึงตัวคบหาก็ ให้เราหยิบยกเรื่องมิตรมาว่ามิตรดีมีอะไรบ้างมิตรไม่ดีมีอะไรบ้างนี่ต้องไปศึกษาประกอบนะ มิตรดีสี่ประเภทมิตรไม่ดีสี่ประเภทมีอะไรบ้าง เช่น มิตรปอกลอกมิตรดีแต่พูดนะ มิตร ถ้ามิตรฝ่ายดีก็คือมิตรมีจิตรักใคร่มิตรนิแนะประโยชน์อย่างเงี้ย มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์เนี่ยก็ต้องไปดูว่าแต่ละมิตรมีลักษณะอย่างไรอันนี้เป็น สิ่งที่ควรจะรู้หรือเตรียมการไว้ล่วงหน้าเนาะเวลาเขาให้สุภาษิตมาเราจะได้ พูดถึงธรรมะเหล่านั้นได้ดี ประการต่อมาดูนะ เรื่องบุญเนี่ยในชั้นนี้เขากำหนดให้เรียน บุญกิริยาวัตถุสามใช่ไหม เราสามารถจะหยิบเรื่องนี้มาอธิบายได้ บุญก็คืออะไรฮะความดี บุญคือ สิ่งที่ให้เกิดความ สะอาด ความบริสุทธิ์ของใจใช่ไหม ซึ่ง ในชั้นนี้กำหนดให้มี การทำบุญสามอย่างบุญกิริยาวัตถุสามอย่างก็คือการให้ทานการรักษาศีลการ เจริญภาวนา ก็ไปดูคำอธิบายในหนังสือจะได้ง่ายขึ้นนะ อ่า ซึ่งพอเราอธิบายสุภาษิตนั้นได้เนี่ยตามเนื้อหาที่เราได้เตรียมหรือได้เรียนมา แล้วก็พูดถึงสุภาษิต นะว่า ตัวเนื้อหาสุภาษิตตรงเนี้ย โจรขโมยบุญใครไปไม่ได้อย่างเงี้ย ทำไมขโมยไม่ได้ล่ะเพราะบุญมันอยู่ข้างในถูกไหม มันไม่อยู่ข้างนอกเหมือนเงินทองเหมือนทรัพย์สินอื่นๆที่เอา ปืนจี้ได้ กระตุกสร้อยได้ หลอกลวงได้แต่บุญอยู่ข้างใน ใครเอาไปไม่ได้ จะติดอยู่ในใจเรา แม้กระทั่งเราตายไปแล้วเรายังนำไปได้เลยนะใครจะเอาไปไม่ได้เลย อ่ะต่อมาพูดเรื่องอะไรครับความชนะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาให้อะไรมาเนาะอาจจะให้ เรื่องความโกรธนะคนโกรธ ชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ อ่าขอไปด้วย ชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธ ชนะคนไม่ดีด้วยความดี ชนะคนพูดปดด้วยความจริงอันเนี้ยเป็นการชนะ ก็เราก็อธิบายไปตามนั้นนะก็ดูว่าความโกรธเกิดจากอะไรเกิดจากความไม่อดทนใช่ไหม เกิดจากการไม่มีสติ ก็ว่าไป นะครับ พอโกรธแล้วก็ทำพฤติกรรมไม่ดียังไงบ้าง ด่าว่าตบตีทำร้ายร่างกายกัน ทำร้ายข้าวของ หรือว่าฆ่าฟัน อันนี้ก็อธิบายได้ใช่ไหม นี่อีกหมวดหนึ่งก็คือ ความอดทนนะตรงข้ามกับเมื่อกี้ไหมความโกรธ ถ้าไม่ถ้าไม่อดทนก็โกรธ ถ้าโกรธก็แสดงว่าไม่อดทน อดทนก็ไปศึกษาดูว่าอดทนมีอะไรอดทนต่อความ เจ็บกายก็คือทุกขเวทนาใช่ไหม การเจ็บปวด ต่างๆความหิว ความ กระหายความร้อนความเย็นอะไรต่างๆอดทนต่อความตรากตรำลำบากทำงานเหนื่อยยากลำบาก อดทนต่อความเจ็บใจโดนด่าโดนนินทาโดนว่าใส่ร้ายต่างๆคือ เข้มแข็งอ่ะแล้วก็สุดท้ายก็คืออดทนต่อ กิเลส พอเห็นหมวดอดทนปุ๊บเราก็รู้เลยว่าจะอธิบายยังไงใช่ไหม ถ้าเรามีตัวธรรมะเตรียมไว้ก่อน ส่วนอีกหมวดหนึ่งก็คือหมวดเรื่องทานนะ ทานอาจจะพูดถึงเรื่อง การให้การเสียสละแบ่งเป็นสองอย่างคือ อามิสทานให้สิ่งของให้วัตถุ ธรรมทาน ให้ ธรรมหรือให้คำแนะนำพร่ำสอน และสิ่งที่ดี หรือประเสริฐกว่าก็คือ การให้ธรรมนี่แหละนะ ประเสริฐกว่าการ ให้อามิสให้สิ่งของ อ่าอันนี้ก็เป็น คำอธิบายนะเวลาให้ทำกระทู้ ไม่น้อยกว่าสองสุภาษิตขึ้นไป อันนี้ทั้งหมดห้าหมวดเนี่ยเราเตรียมการได้เนาะจริงๆแล้วตัวตัวธรรมะเราอธิบายมากกว่านั้นก็ได้เช่นการให้ทาน ต้องมีการ เตรียมให้พร้อมให้เหมาะสมใช่ไหม เตรียมกายเตรียมใจ สิ่งที่ได้มาควรจะได้มาโดยทางสุจริตอ่าก่อนก่อนให้ก็ ทำให้จิตใจ เลื่อมใสศรัทธาในการให้ให้ด้วยความเต็มใจให้เสร็จแล้วไม่ควร เสียดาย อ่าอันนี้ก็คือ เนื้อหาตัวธรรมะที่เราจะสามารถที่จะ พูดสามารถที่จะเขียนลงไป ได้ อ่านี่ อธิบายคร่าวๆนะ ฟังถึงตรงนี้ใครมีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรสามารถที่จะ คอมเมนต์มาได้ สามารถที่จะถามมาได้นะถ้าเป็นคำถามที่ ตอบได้เลยก็ตอบทันทีนะจะพิมพ์กลับไป หรือถ้าใคร มีคำถามที่น่าสนใจ และจำเป็นต้องทำเป็นคลิปก็จะทำคลิปตอบอ่าก็คอยติดตามกันแล้วกัน ก็เห็นว่าเนื้อหาน่าจะยาวพอสมควรแล้วนะ เดี๋ยวยาวไปก็จะเสียเวลาในการดูนะก็ หมั่นทบทวนหมั่นฝึกฝนเนาะ ก่อนสอบเนี่ยเราจะมีเวลาอยู่พอสมควรใช่ไหม ก็ต้องรีบเลยนะพอใกล้ๆมันจะร่นนะจะร่นราน ก็ขอทุกท่าน ประสบความสำเร็จในการสอบ เจริญพร